เมื่อชายหนุ่มสุดเฮยต้องคว้าดาวมาให้กับสาวสวยอันเป็นที่รักของเขาเพื่อให้ได้แต่งงานกับเธอเพียงแต่ดาวดวงนั้นกลับกลายเป็นหญิงสาวแสนสวยจนใครหลายคนที่เห็นเนี่ยก็ต่างหลงไหลเธอและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นเช่นไรต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันเนี่ยผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Stardust ได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับมันได้เริ่มต้นขึ้นจากดัตตันชายหนุ่มน้อยผู้ต้องการค้นหาความจริงเบื้องหลังกำแพงที่ล้อมรอบหมู่บ้านสตอมโฮมอยู่จนกระทั่งเขานะครับได้ตัดสินใจที่จะหลอกล่อผู้เฝ้ากำแพงแล้วก็ข้ามไปยังอีกฟากได้สำเร็จและเมื่อเขาเนี่ยได้วิ่งลึกเข้าไปเบื้องหลังกำแพงนั้นเขาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับความมหัศจรรย์ของเวทมนต์และแม่มดที่อยู่กันในหมู่บ้านสตอมโฮมเสมือนเป็นคนปกติทั่วไปครับไม่นานนักเนี่ยเขาก็ได้เจอเข้ากับสาวงามคนหนึ่งเธอเนี่ยได้ให้ดอกสโนว์ดรอปที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดอกนำโชคแก่เขาโดยแลกกับจูบครับซึ่งเขาเนี่ยก็จูบเธอทันทีที่ได้รับดอกไม้นั้นแต่แล้วเขาเนี่ยก็สังเกตเห็นโซ่ที่พันธนาการขาของเธอเอาไว้เธอเนี่ยก็เลยบอกดัตตันว่าข้าเนี่ยเป็นเจ้าหญิงที่ถูกนางแม่มดเนี่ยจับตัวเอาไว้เจ้าเนี่ยช่วยปลดปล่อยข้าที พอได้ยินแบบนั้นดัตตันเนี่ยก็เลยใช้มีดตัดโซ่นั้นทิ้งครับแต่มันเนี่ยกลับเชื่อมต่อกลายเป็นเส้นเดียวกันดังเดิมเธอเนี่ยก็เลยบอกเขาต่อว่าโซ่นี้เนี่ยลงคาถาเอาไว้ข้าเนี่ยจะหลุดพ้นได้หากนางเนี่ยตายลงเขาเนี่ยครับก็เลยบอกเธอว่าถึงข้าเนี่ยจะช่วยเจ้าไม่ได้แต่ข้าเนี่ยทำอย่างอื่นได้ หลังจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้มีอะไรกันภายในรถครับก่อนที่ดัตตันเนี่ยจะกลับบ้านของเขาไป และในอีก9 เดือนต่อมาผู้เฝ้ากำแพงเนี่ยก็ได้นำเด็กชายทารกที่มีนามว่าทริสตันเนี่ยมาให้แก่ดัตตันครับทำให้เขาเนี่ยไม่มีทางเลือกได้แต่เลี้ยงดูทริสตันจนเติบใหญ่กลายเป็นชายหนุ่มรูปงาม และแล้วในวันนี้ทริสตันเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะนำดอกไม้เนี่ยไปให้กับวิกตอเรียสาวงามที่เขาหลงไหลอยู่ครับเพียงแต่เธอเนี่ยต้องการชายหนุ่มผู้เก่งกล้าและร่ำรวยที่คู่ควรกับเธออย่างฮัมฟี่ศัตรูหัวใจของทริสตันครับจนเขาเนี่ยไม่อาจให้ดอกไม้กับวิกตอเรียได้อย่างที่หวังแล้วก็ต้องพ่ายแพ้กลับบ้านไปในที่สุด และในรุ่งเช้าวันต่อมาดัสตันเนี่ยก็ให้กำลังใจทริสตันลูกชายของเขาครับถึงเรื่องที่ว่าอย่าไปอิจฉาใครต่อใครเพราะเขาเนี่ยเชื่อว่าลูกชายของเขามีดีกว่ามากทำให้กลางดึกคืนนั้นทริสตันเนี่ยตัดสินใจใช้เงินเก็บทั้งหมดของเขาเพื่อซื้อแชมเปญรสเลิศให้กับวิกตอเรียซึ่งเธอเนี่ยก็ดูเหมือนจะชื่นชอบมันเป็นอย่างมากแต่ทริสตันเนี่ยก็ต้องคิดหนักอีกครั้งเมื่อวิกตอเรียเนี่ยบอกกับเขาว่าฮัมฟี่เนี่ยจะขอเธอแต่งงานในวันเกิดของเธอครับ และในขณะนั้นเองกษัตริย์แห่งสตอมโฮมเนี่ยก็ใกล้จะสวรรคตเต็มทีครับเขาเนี่ยก็ได้เรียกลูกชายที่เหลืออยู่ทั้ง4คนเข้ามาหาเพื่อให้เข่นฆ่าแย่งชิงบัลลังก์กันโดยที่แท้จริงแล้วเขาเนี่ยก็ยังมีลูกสาวอยู่อีกหนึ่งคนที่หายตัวไปแต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักเพราะคนที่จะได้ครอบครองบัลลังก์นั้นเนี่ยต้องเป็นผู้ชายและผมเนี่ยจะขอเรียกลูกชายทั้ง4ของกษัตริย์ว่าชาย1 2 3 และ4นะครับ ไม่นานนักหลังจากที่กษัตริย์เนี่ยเอ่ยปากให้ลูกๆของเขาแย่งชิงบัลลังก์กันเองนั้นชายหนึ่งเนี่ยก็ได้ผลักชายสี่ให้ตกลงจากปราสาทไปจนเสียชีวิตลงอย่างง่ายดายทำให้ในตอนนี้นะครับเหลืออยู่เพียงแค่3คนเท่านั้นซึ่งกษัตริย์เนี่ยพึงพอใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแต่กษัตริย์นะครับก็อยากให้การแย่งนี้สนุกยิ่งขึ้นเขาเนี่ยก็เลยตั้งกฎขึ้นมาอีกข้อว่าใครเนี่ยที่ได้ครอบครองสร้อยเส้นนี้เนี่ยจะได้เป็นราชาสิ้นเสียงและลมหายใจของเขาสร้อยคอจากเป็นสีแดงเนี่ยกลับกลายเป็นสีขาวแล้วก็พุ่งขึ้นสูงไปจนชนเข้ากับดวงดาวบนท้องฟ้าและตกลงมาเป็นดาวตกสว่างไสวซึ่งไม่มีใครเนี่ยรู้ว่าอยู่ที่ไหนครับ ต่อจากนั้นจะตัดกลับไปที่ทางด้านของทริสตันกับวิกตอเรียในตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ได้เห็นดาวตกดวงนั้นทำให้เธอเนี่ยบอกกับทริสตันถึงเรื่องที่ถ้าเขาเนี่ยเก็บดาวตกมาให้เธอได้เธอเนี่ยจะยอมแต่งงานกับเขาซึ่งทริสตันเองนะครับก็มีเวลาเก็บดาวตกดวงนั้นแค่1อาทิตย์เท่านั้นแต่แค่นั้นเนี่ยเขาก็ยอมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้วิกตอเรียเนี่ยมาครอบครองแล้วครับ เพียงแต่ทว่าไม่ได้มีแค่ลูกทั้ง3ของกษัตริย์สตอมโฮมและทริสตันเท่านั้นครับที่อยากได้ดาวแต่ยังมีลาเมียแม่มดที่ร้ายกาจที่สุดที่ต้องการจะได้ดาวมากินเพื่อได้คงความงามและพลังเวทที่ทรงพลังยิ่งขึ้นกว่าใครเธอนะครับก็เลยบอกกับพี่น้องทั้งสองของเธอว่าเธอเนี่ยจะเป็นคนนำดาวมาเองและเพื่อการนั้นเธอเนี่ยก็เลยกินพลังของดวงดาวดวงก่อนที่ยังหลงเหลืออยู่เข้าไปจนเธอนะครับฟื้นคืนพลังและความสาวเนี่ยกลับมาอีกครั้ง ตัดกลับมาที่ทางด้านของทริสตันครับในตอนนี้เนี่ยเขาได้เข้าไปใกล้กำแพงที่มีผู้เฝ้ากำแพงเนี่ยยืนอยู่แต่เขาเนี่ยก็ไม่อาจฝ่าผู้เฝ้ากำแพงไปได้เขานะครับก็เลยตรงกลับเข้าบ้านแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟังแทน ฝ่ายดัสตันที่ได้ยินนะครับก็เลยเล่าเรื่องแม่ของเขาเนี่ยให้ทริสตันได้ฟังพร้อมกับมอบดอกสโนว์ดรอปโซ่ที่ลงคาถาและเทียนลัดฟ้าบาบิโลนที่แม่เนี่ยใส่มาไว้ในตะกร้าเมื่อครั้งที่เขาเนี่ยเป็นเด็กทารกให้โดยที่เขียนคำแนะนำเอาไว้ว่าหากจุดเทียนลัดฟ้าบาบิโลนนี้แล้วคิดถึงแม่จะไปหาได้ในทันทีทริสตันนะครับก็เลยจุดเทียนนี้ขึ้นจนเกิดเป็นแสงสว่างวาบพาเขาในโบยบินขึ้นสูงลิบไปทางที่แม่อยู่ในทันที เพียงแต่ทว่าระหว่างทางนั้นนะครับเขาเนี่ยก็ได้คิดถึงดาวตกขึ้นมากระทันหันทำให้เขานะครับตกลงมายังที่ที่ดาวตกอยู่และเขาเนี่ยก็ต้องตกใจที่ดาวตกนี้กลับกลายเป็นสาวงามซะอย่างนั้นครับเขาเนี่ยก็เลยใช้โซ่ที่แม่ของเขาทิ้งไว้ให้ผูกนางเอาไว้เพื่อนำนางเนี่ยไปมอบให้กับวิกตอเรียตามที่ตั้งใจไว้แต่แรก และทางด้านของลูกชายทั้ง3ของกษัตริย์สตอมโฮมในตอนนี้นะครับคนสนิทของชาย2เนี่ยได้นำน้ำผสมยาพิษให้กับชาย1และ3กินทำให้ชาย3เนี่ยเสียชีวิตลงในทันทีแต่เพราะคนสนิทนะครับหยิบแก้วผิดไปทำให้เขาเนี่ยต้องตายแทนชาย1ลงไปจนตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่แค่ชาย1และ2เพียง2คนเท่านั้นครับ ส่วนทางด้านของลาเมียแม่มดร้ายในตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้ออกเดินทางไปหาดาวตกโดยที่ระหว่างทางนั้นเองเธอเนี่ยก็ได้เสกให้ผู้ดูแลแพะกลายเป็นแพะแล้วก็ขโมยแพะอีกตัวมาเพื่อลากเลื่อนที่เธอนั่งเนี่ยเพื่อออกเดินทางไปหาดาวตกต่อไม่นานนักนะครับเธอเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับแม่มดที่จับแม่ของทริสตันเนี่ยเอาไว้แต่พอทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยจะลงรอยกันลาเมียเนี่ยก็เลยเสกให้เธอไม่พบเห็นและได้ยินดาวตกก่อนที่เธอเนี่ยจะออกเดินทางต่อไป กลับมาที่ทางด้านของทริสตันกับสาวดาวตก ทั้งคู่เนี่ยออกเดินทางไปยังบ้านของทริสตันกันทำให้สาวดาวตกนะครับบอกกับทริสตันว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่าอีเวนแต่พอปกติดาวเนี่ยมักนอนตอนกลางวันอีเวนเนี่ยก็เลยขอนั่งพักอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ครับโดยที่ให้ทริสตันเนี่ยออกไปหาของกินมาประทังชีวิตต่อ แต่ในระหว่างที่ทริสตันนะครับกำลังออกไปหาของกินอยู่นั่นเอง ก็ได้มีม้ายูนิคอร์นเนี่ยมาช่วยปลดโซ่ที่พันธนาการอีเวนออก จนเธอเนี่ยขี่ม้าหนีจากทริสตันไปในที่สุด แล้วก็ได้ไปเจอเข้ากับบ้านพักที่ลาเมียเนี่ยสร้างเอาไว้ทำให้อีเวนนะครับตัดสินใจเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านของลาเมีย โดยที่เธอเนี่ยไม่รู้เลยว่านางเนี่ยเป็นแม่มดร้ายครับ ส่วนทางด้านของทริสตันเขาเนี่ยก็ได้กลับมาหาอีเวนแต่ก็พบว่าเธอเนี่ยหายไปแล้วทำให้เขานะครับได้แต่นั่งรออยู่ที่เดิม เพื่อว่าเธอเนี่ยจะกลับมา แต่จู่ๆนะครับชายสองที่ออกเดินทางอยู่นั่นเอง ก็บังเอิญเจอกับทริสตันเข้าพอดีทริสตันเนี่ยก็เลยขอร่วมเดินทางไปด้วยกัน แล้วก็ได้เจอเข้ากับบ้านพักของลาเมียเข้าทั้งคู่เนี่ยครับก็ได้อาศัยพักแรมกันในคืนนี้ ไม่นานนักนะครับชายสองเนี่ยก็ได้พบกับอีเวนโดยบังเอิญทำให้ลาเมียเนี่ยกำจัดชายสองไป โดยที่เขาเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัว ฝ่ายทริสตันนะครับก็เลยรีบเข้าช่วยอีเวนเอาไว้ แล้วก็ใช้เทียนลัดฟ้าบาบิโลนเนี่ยส่งให้พวกเขาเนี่ยกลับบ้าน เพียงแต่ต่างคนเนี่ยต่างคิดถึงบ้านของตัวเองทำให้พวกเขานะครับไปติดแหงกอยู่บนก้อนเมฆที่มีพายุฝนฟ้าคะนองอยู่ซะอย่างนั้นครับ หลังจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็ถูกโจรสลัดที่ล่าสายฟ้าอยู่จับตัวขึ้นเรือไปเพราะคิดว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคู่รักอัศนีและในเช้าวันต่อมาหัวหน้าของโจรสลัดเนี่ยก็ได้ข่มขู่ถามพวกเขาถึงที่มาและที่ไปครับแต่แท้จริงแล้วหัวหน้าของโจรสลัดเนี่ยเป็นคนจิตใจดีและก็น่ารักไม่เหมือนคำล่ำลือถึงความโหดเหี้ยมที่เขาเนี่ยสร้างเอาไว้บังหน้าเลยแม้แต่น้อย ต่อจากนั้นนะครับเขาเนี่ยก็เลยใช้หุ่นผู้ชายโยนลงจากเรือเพื่อหลอกให้ลูกน้องของเขาเนี่ยเชื่อว่าเขาโหดมากแค่ไหนก่อนที่จะพาตัวอีเวนเนี่ยเข้าไปภายในห้องของเขาแค่2คน และเมื่ออีเวนกับหัวหน้าโจรสลัดเนี่ยได้เข้าไปในห้องแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้เจอกับทริสตันหัวหน้าโจรสลัดเนี่ยให้เขามาแอบอยู่ก่อนแล้วครับแล้วก็ให้ทั้งคู่เนี่ยเปลี่ยนชุดทำผมเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วก็ลงจอดที่ท่าเรือแห่งหนึ่งก่อนที่หัวหน้าโจรสลัดเนี่ยจะแนะนำทริสตันในชื่อใหม่แล้วก็ปลอมเป็นหลานชายของเขาแล้วก็ส่งอีเวนเป็นของกำนัลให้ทริสตันเพื่อหลอกลูกน้องทั้งหลายให้หลงเชื่อครับหลังจากนั้นนะครับหัวหน้าโจรสลัดเนี่ยก็ได้บอกกับลูกน้องว่าจะเปลี่ยนจุดหมายไปยังเมืองเกิดของทริสตันเพื่อส่งเขาก่อนแต่ระหว่างทางนั้นเองเขาเนี่ยก็ได้สอนศิลปะการต่อสู้ให้แก่ทริสตันครับจนเขาเนี่ยเชี่ยวชาญการฟันดาบมากขึ้น และแล้วหัวหน้าโจรสลัดเนี่ยก็ได้ส่งพวกเขาเทียบท่าเรือที่ใกล้กับเมืองของทริสตันมากที่สุดพร้อมกับมอบอาวุธสายฟ้าให้ทริสตันเก็บเอาไว้ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะแยกจากกันไปครับ และทางด้านของชายหนึ่งที่เหลืออยู่ตัวคนเดียวแล้วเขาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับเรือของโจรสลัดที่ทริสตันเนี่ยนั่งมานั่นเองทำให้ชายหนึ่งนี่ครับเข้าต่อสู้กับโจรสลัดอย่างดุเดือดแต่ด้วยกำลังรบที่ต่างกันชายหนึ่งเนี่ยก็เลยต้องแพ้พ่ายแล้วก็เป็นฝ่ายหนีจากไปแทนก่อนที่ชายหนึ่งนะครับจะขโมยม้าแล้วก็ออกเดินทางตามหาสร้อยคอต่อไป ส่วนทางด้านของทริสตันกับอีเวนทั้งคู่นะครับได้เดินเท้าไปจนเจอเข้ากับแม่มดที่จับแม่ของทริสตันเอาไว้แต่ด้วยความที่ทริสตันเนี่ยไม่รู้เขานะครับก็เลยถูกแม่มดหลอกล่อให้ส่งดอกสโนว์ดรอปให้กับเธอแล้วก็โดนเสกกลายเป็นกระรอกตัวน้อยครับก่อนที่จะโดนจับตัวไปแต่แท้จริงแล้วดอกสโนว์ดรอปนั้นมีไว้เพื่อกันเวทมนต์ของแม่มดนั่นเองครับและพอแม่มดเนี่ยมองไม่เห็นอีเวนเธอนะครับก็เลยไม่รู้ว่าอีเวนเนี่ยยืนอยู่แล้วก็แอบเข้าไปในรถของเธอเรียบร้อยแล้วและระหว่างทางนั้นเองอีเวนเนี่ยก็ได้สารภาพรักกับทริสตันจากใจจริงครับ ต่อจากนั้นนะครับเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านไปแม่มดเนี่ยก็ได้เสกให้ทริสตันเนี่ยกลับกลายเป็นคนเหมือนเดิมพร้อมกับบอกเขาว่าไปไม่อีกกี่ไมล์เนี่ยก็ถึงที่เจ้าอยากไปแล้วก่อนที่เธอนะครับจะออกไปขายของในตลาดต่อ หลังจากนั้นนะครับทริสตันกับอีเวนเนี่ยก็ได้เข้าพักในโรงแรมแห่งหนึ่งทริสตันเนี่ยก็เลยสารภาพรักกับอีเวนด้วยจากตอนที่เขาเนี่ยเป็นกระรอกนั้นเขาเนี่ยได้ยินที่เธอพูดทุกอย่างเลยทำให้ทั้งคู่นะครับได้จูบแล้วก็มีอะไรกันในที่สุด จนกระทั่งในรุ่งเช้าวันต่อมานะครับทริสตันเนี่ยได้ตัดผมบางส่วนของอีเวนออกแล้วก็รีบออกเดินทางกลับบ้านไปก่อนที่อีเวนเนี่ยจะตื่นและเขานะครับได้ตรงไปหาวิกตอเรียเพื่อมอบเส้นผมของอีเวนให้แก่เธอและในขณะนั้นเองอีเวนเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาแต่ก็ได้พบว่าทริสตันเนี่ยได้หายไปแล้วเธอนะครับใจสลายลงทันทีแล้วก็เดินเท้าต่อไปหาทริสตันอย่างที่ใจปรารถนาครับและระหว่างที่เธอเนี่ยเดินไปแม่ของทริสตันเนี่ยก็สังเกตเห็นอีเวนเข้าพอดี แต่พอโซ่ที่พันธนาการขาของเธอเอาไว้ครับทำให้เธอเนี่ยวิ่งไปหาอีเวนไม่ได้ทำให้แม่นะครับตัดสินใจขังแม่มดไว้ในรถก่อนจะออกเดินทางตามหาอีเวนในทันที ส่วนทางด้านของทริสตันเมื่อเขานะครับได้พบกับวิกตอเรียแล้วเขาเนี่ยก็ได้มอบเส้นผมให้กับวิกตอเรียเพื่อบอกลาเธอแต่ระหว่างนั้นเองฮัมฟี่เนี่ยก็เข้ามาพอดีและพยายามหาเรื่องทริสตันเขาเนี่ยครับก็เลยโชว์สเต็ปควงดาบให้ฮัมฟี่ดูจนฮัมฟี่เนี่ยไม่กล้าต่อกรด้วย หลังจากนั้นนะครับฝ่ายวิกตอเรียที่หงุดหงิดใจก็ได้เปิดผ้าที่ห่อเส้นผมของอีเวนออกแล้วก็พบว่ามันเนี่ยสลายกลายเป็นผุยผงไปแล้วทำให้ทริสตันนะครับรีบวิ่งกลับไปหาอีเวนเพื่อกันไม่ให้เธอเนี่ยข้ามกำแพงมา และทางด้านของแม่ทริสตันเธอนะครับถึงตัวอีเวนได้ทันก่อนที่เธอเนี่ยจะข้ามผ่านกำแพงไปได้ แต่จู่ๆนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับลาเมียพอดีลาเมียเนี่ยก็เลยกำจัดแม่มดที่จับแม่ของทริสตันไปแล้วก็จับตัวทั้งคู่เนี่ยไปยังปราสาทของตัวเอง ระหว่างนั้นเองนะครับชายหนึ่งที่เห็นเข้าพอดีเขาเนี่ยก็ได้ขี่ม้าตามรถของลาเมียไปด้วยไม่นานนักทริสตันเนี่ยก็ได้มาถึงแต่เขาเนี่ยก็ไม่เจอใครแล้วเขาเนี่ยครับก็เลยถามเรื่องราวจากผู้เฝ้ากำแพงก่อนที่จะขี่ม้าออกเดินทางไปยังปราสาทของลาเมียต่อไป และแล้วนะครับทริสตันกับชายหนึ่งเนี่ยก็ได้เข้าไปยังปราสาทของลาเมียและทั้งคู่เนี่ยก็ต่อสู้กับลาเมียและสองพี่น้องของเธอกันอย่างดุเดือดจนสองพี่น้องของลาเมียเนี่ยตายลงไปพร้อมกับชายหนึ่งที่ตายไปด้วยเช่นกันครับฝ่ายลาเมียเนี่ยก็เลยใช้อุบายปลดปล่อยอีเวนให้เป็นอิสระเพื่อหลอกล่อให้ทริสตันเนี่ยเข้าหาทำให้อีเวนนะครับตัดสินใจกอดทริสตันเอาไว้แน่นๆแล้วก็เปล่งแสงสว่างจ้าออกมาจนร่างกายของลาเมียแม่มดลายที่ไร้กาจเนี่ยสลายหายไปในที่สุด หลังจากนั้นนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้จูบกัน แล้วทริสตันเนี่ยก็สังเกตเห็นสร้อยคอที่อีเวนสวมอยู่ เขาเนี่ยก็เลยจับสร้อยคอนั้นขึ้นมา จนมันเนี่ยกลับกลายเป็นสีแดง ที่แสดงให้เห็นเฉพาะของผู้ที่มีสายเลือดของราชันเท่านั้น หรือก็คือแม่ของทริสตันนั้นนะครับเป็นหนึ่งในลูกของกษัตริย์สตอมโฮมที่หายไปนั่นเอง และท้ายที่สุดแล้วนะครับทริสตันเนี่ยก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งสตอมโฮมแล้วก็อยู่ครองรักกับอีเวนจวบจนอายุ 80 ปี และลูกของพวกเขาเนี่ยก็ได้เติบใหญ่ ฝ่ายทริสตันกับอีเวนเนี่ยก็ได้จุดเทียนลัดฟ้าบาบิโลน เพื่อขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้ากลายเป็นดวงดาวคู่กันตลอดกาลดังคำทำนายที่ถ้าหากใครเนี่ยได้ครอบครองใจของดวงดาวแล้ว จะมีชีวิตอยู่ได้ชั่วนิรันดร์ก่อนที่หนังนะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Stardust โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังรักแฟนตาซีที่เกินคำบรรยายเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะมีตัวละครมากจนแทบจะปะปนกันชวนให้สับสนครับแต่ตอนจบหนังเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงด้านที่น่ารักมุ้งมิ้งที่สุดออกมาครับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 7.6 เต็ม 10 คะแนนครับส่วน iwannatell score เนี่ยผมก็ขอให้เป็นสักที่ 8.5 เต็ม 10 คะแนนละกันครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook แล้วก็กลุ่ม Facebook กันแล้วครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็จิ้มที่ลิงก์เพจและลิงก์กลุ่มด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ